ดูแมงกะพรุนดูแมงกะพรุน แมงกะพรุนมากเหียนเลยแมงกะพรุนมากเหงียนเลย ดูแมงกะพรุนมากหยักเหงียนเลยมันเนี่ยเขากินเขาไปยำ เขาไปยำไปอะไรก็ได้ในแมงกะพรุนนะ ต้มยำยำ ก็เรียกแมงกะพรุนแมงกะพรุน วางวนอยู่ก็มีวางวานอยู่ก็ยังพี่น้องเอ้ยนี่แหละ แมงกะพรุนดูแมงกะพรุนดีกว่าเนี่ย
แมงกะพรุน
<laughs> เอาหมดทั้งทะเลเลยดู <laughs> มากงัดเงียนเลย แมงกะพรุนมากหยักเหงียนเลยเขาเรียกคนเรียกคนนะ เขาเวลาก็ทำก็เขาเอามาจับแล้วใส่เรือลงไปในมาหาจับแล้วเขาก็เอา ขึ้นไปแช่น้ำเกลือไว้ แช่น้ำเกลือไว้แล้วก็หมักน้ำเกลือไว้ก่อนก็แล้วเขาถึง เอามาทำ ตอนหลังก็ใส่สารส้มเข้าไปฆ่า เอาให้มันใหญ่มันถึงแรกเราไม่ทำอย่างนั้นมันคัน กินไม่ได้เนี่ยเขาเอาไปหมักน้ำเกลือหมักอะไรไว้ สัก เดือนสักอาทิตย์ 2-3 อาทิตย์แล้วเขาก็เนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย ขาวๆมันทั้งนั้นเลยเนี่ย แมงกะพรุนทั้งเพเลยนะ ลอยว่อนหมดเลย เวลาเขาใส่ยำใส่อะไรนั่นน่ะ กิน อร่อย ส่วนมากก็ส่งตามประเทศอ่ะ ส่วนมากนะบ้านเราก็ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง ส่วนมากก็ขายต่างประเทศกันขายต่างประเทศกัน เนี่ยขาวหมดเลยเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะ ถ่ายเนี่ย เป็นคลื่นด้วยพอเป็นคลื่นแล้วมัน คลื่นเป็นลม เป็นลมเป็นคลื่นมัน ไม่ค่อยวิ่งกันเท่าไหร่นะเต็มหมดเลย ไม่รู้เห็นไหมในกล้อง <laughs> เนี่ยได้ปลามาหน่อยหนึ่งฮะใน70-80 ถ่าย80 กว่าถ่าย70-80 ถ่ายวันนี้ได้ว่า ปลากระตะปลาชิงช่างของเรา นี่ก็อากาศดีๆก็ได้กินอากาศไม่ดีก็อย่างว่านะ ทำงานเสร็จก็นอนพักผ่อนกัน ท้องทะเล ของเราเนี่ยทะเลบ้านเรา กว้างใหญ่ไพศาล น้ำทะเลทะเลทะเลสีคราม แมงกะพรุน กลุ่มนี้ใหญ่จัง ขอสวัสดีไว้แท่งนั้นนี่ครับ ถ้าเห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับ ช่อง YouTube